ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คำที่จะ มาถึงเราเนี่ย มันจะมีอยู่สองคำหนึ่งคำสอน สองคำเสี้ยม คือเสี้ยมให้มันแหลม สอนนะสอนให้มันดี แต่เสี้ยมนะให้มันแหลมเอาไว้ทิ่มแทงที่เขาเรียกเสี้ยม เหมือนเช่นคำว่าเสี้ยมเขาควายให้มันชนกัน เวลาเขาจะเอาควายมาชนกันเนี่ยเขาเสี้ยมเขาควายอย่างไรล่ะ เขาก็เอาอะไรท่าน เอาขวดแก้วนี่มาตีแป้ง แล้วก็เอาน้ำมาทา เอาน้ำมาทาเขาควาย แล้วบางคนก็ผสมน้ำส้มสายชูทาให้เขาควายมันอ่อนแล้วค่อยๆขูด เขาควาย แล้วก็ขูดปลายมันแหลม เสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาทาบำรุงเขาควาย ไอ้ควายตัวนี้ก็ถูกเสี้ยมเขาแหลมเพื่ออะไรเพื่อจะแทงตัวอื่นไอ้ตัวอื่นก็ถูกเสี้ยมเขามา แล้วพอที่สุดไอ้ควายสองตัวนี้หรือไอ้วัวสองตัวนี้ก็ต้องมาขวิดกัน เพราะถูกมนุษย์มันเสี้ยมเขาใครถูกก่อนคนนั้นเจ็บ ถูกที่สำคัญตัวนั้นตาย นี่ก็เรียกคำเสี้ยม ไม้เนี่ยจะให้มันแหลมก็ต้องเสี้ยมไม้ เอาไปเป็นอะไรเป็นขวากดัก ข้อนี้เปรียบกับคำสองคำ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์เขาเรียกคำสอน ถ้าคนพาลเขาเรียกคำเสี้ยม จึงขอฝากท่านทั้งหลายว่า คำสอนของแม่พ่อนั้นเกิดก่อจากความรัก ลูกโรคพึงตระหนัก คำสอนท่านปานดอกบัว หูฟังคำสอนไว้ แล้วนำไปใส่ในหัว จะพ้นหม่นหมองมัวดังดอกบัวพ้นมลทิน ใครเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์พระสงฆ์เจ้าพระอริยเจ้า จิต ในชีวิตก็จะค่อยๆพ้นมลทิน ที่จะมา เกาะติด เราจะยิ่งพ้นเรื่อยๆไปจนใจพ้นมลทินในระดับสูงเมื่อใจพ้นมลทินมันก็สะบัดเอาอะไรเอาขี้โคลนเอาสิ่งปฏิกูลออกถึงหยอดมาใหม่มันก็สะบัดทิ้ง เหมือนใบบัวเหมือนดอกบัว คำสอนของคนชั่วหลงเมามัวตัวหมดสิ้น คนชั่วกลัวราคินมีลมลิ้นอาบลิ้นลุมีลมลิ้นอาบพิษลวง คำสอนคนชั่วนั้นดุจจักผันอันหนักหน่วง เชื่อชมต้องตรมสวงศีรษะขาดถึงคาดเอ่ย ใครก็ตามเชื่อคำเสี้ยม ของคนพาล คนคนนั้นก็ต้องเอาหัวไปรับมีดรับไม้รับลูกปืน แล้วบางทีก็ต้องถูกเขาฟันคอขาด เหมือนถูกจักฟันคอขาดจักก็คือมีดคือปืนคือไม้ คือ นะฮะคือไปแข่งขันกันแล้วหัวฟาดถนนตาย เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายให้เข้าใจถึงความรักความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าว่า ท่านมีแต่คำสอนอันบริสุทธิ์ให้แก่เรา และเป็นหลักการเป็นวิชาการบริหารชีวิตและเป็นอาชีพการงานใครเชื่อแล้วมีแต่ความเจริญและหมดมลทินทุกคน